บอกว่า บูย่าเติมเพชรบูย่าเติมเพชร ทำไม โอ้ลุงชอบพูดอย่างเงี้ยทุกสถานการณ์ที่เป็นแบบผมแบบว่าเหลือคนเดียวอ่ะลุงจะชอบบอกว่าบูย่าเติมเพชรบูย่าเติมเพชร เน็กเงียบเลยอ่ะเน็ก <laughs> เขาเป็นแฟนกันเหรอ อ๋อ ใช่เหรอ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
อุ้ย ตกใจหมดเลย
เฮ้ยไม่หน้ากาก
อุ้ย
เอาไหนสีแดงสีฟ้า
Double kill.
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
Triple kill.
ไปตรงนั้น อยากได้เงินซื้อไอเทม
Quadra kill. Dominating.
ยิงหลังให้หน่อยเน็ตลงรถลงรถยิงหลังให้หน่อย
มีค่ะโอเค
ลงรถเนี่ยลงรถ
Unstoppable.
ตัวไหนดาวลง
ไปที่คลังแสง มีศัตรูอยู่ใกล้
Rampage.
หมดยังลง
ๆที่ค้นหาและทำลายเลย
ไม่ผมไม่เห็นตัววะ
Killing spree.
ผมอยากได้สไนด์อ่ะ เอ้ยมีตัวหนึ่งพี่ ค้างซ้ายหน่อย
โอเคได้ได้ได้
ไปตรงนั้น
เอ้ยมี snipe โอ้
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เฮ้ย โอ้เน็กเป็นคนอย่างเงี้ย
ถ้าไม่ใช่ถ้าเหยียบวงข้างหน้านี่หว่า เขา
เนี่ยเน็กเน็กก็เป็นคนอย่างเงี้ย
อุ้ยไม้
เขายิงกันอยู่ในบ้าน
เน็กก็เป็นคนอย่างเงี้ย
ไม้เดี๋ยวชุบ
ไม่รู้กี่ตัวนะลุงจะเยอะอยู่เลย ให้อยู่ฝั่ง นี่ไง ฝั่งต้นไม้
ลุงลุง ลุงด้วยครับ ลุงได้ยินผมไหม
Killing spree.
ไม้บอกว่าให้รับ add ไม้หน่อย
ไปที่คลังแสง
รับ add ไม้หน่อยไม้บอกอ่ะ ไม้ไม้บอกว่าลุงลุงยังไม่รับ add เลยอ่ะ
เอาเลยเจ็บเจ็บหนักนะเจ็บ
Killing spree.
แน่
ขอของหน่อย
ไม้ไหวชิว
ไม่ไหวชิวไม่ไหวชิว
ลุงบอกไม่ไหวชิวไหม
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
โอ้ย
เติมเพชรได้ไหมอ่ะกูอยากเติมเพชรได้ไหม
โอ้ ย ฮะ
ไปที่ airdrop
คิวยี่สิบคิวรวมกันรวมกันได้ยี่สิบคิว
ลุงครับไม้ไม้บอกว่าไม้บอกว่า ให้รับเลย
รวมกันให้ได้ยี่สิบคิว
ฮะ
ราชาเติมเพชร เฮ้ยตรงพี่บนขึ้นเท้าอ่ะ
มันน่าจะไปแล้วมั้ง
ยินเสียงยินเสียงอยู่ข้างหลังเนี่ย บ้านบ้านทุกบ้านบ้านบ้านที่เราเล่นเมื่อกี้ ไม่รู้อยู่ตรงไหน
โอ้เนกราชาเติมเพชร
ลุงโหลดลุงโหลดผมอยู่ข้าง
ไหนอ่ะ
Killing spree.
หลัง ลุง ลุงเดี๋ยวผมอยู่ให้ลุงไม่ต้อง
กำลังช่วยกำลังช่วย
ลุง
ไหนนะ
ลุง ลุงลุงลุงหลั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 ง
โดน
ขอบคุณนะ
ลุงหลังซ้าย ซ้าย ลุงช่วยหน่อย ลุงลุง อ้าว ทำไมชุบไม่ได้อะลุง
เรียบร้อย
ฮะ
โอ้โอ้ทำไมมันชุบไม่ได้อ่ะ
ลองออกมาข้างนอกชุบได้ไหมเอง
มันชุบไม่ได้มันบักชุบไม่ได้อ่ะมันไม่มีกดปุ่มชุดอ่ะเอ้ยปุ่มชุบอ่ะ
โอเคไม่ต้องชุบ
มันกดชุบไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ลุงครับมีตัวหนึ่ง ตรงหิน ได้ไหมอ่ะ เออเออเฮ้ย สวยละ ชุบ สวย
Killing spree.
ตรง airdrop มีตัวหนึ่งอ่ะ
กำลังยึด airdrop
หน่อยเก็ตชุบหน่อย
เออ เออ มีแต่คนห้อมล้อมผม ผมกำลังเออ โดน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  ไปตรงนู้นดีกว่าตู้ม่วงเออ เราควรเราควรพึงพอใจในสิ่งที่ตัวเอง สวยแล้ว เอ้าใครมา cutscene ผมอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย โอ้โหสวยแล้ว โอ้ไอ้วหมดโอ้ไอ้วหมด หมดอ่ะโอ้จะร้อง
รอดไหมเล็กเน็กไม่รอด เน็กไม่รอดครับ จังหวะแบบนี้เน็กไม่รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ จบข่าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ
Get too close, and you might get burned.
อี พี นี้นะครับ เมื่อวานนี้ลุงก็ไม่รู้เรื่องเลยว่า re-rank นะครับ โคตรเสียใจเลย เลยไม่มีโอกาสที่จะได้ขึ้น Grand นะครับ ขึ้นได้แค่ Master ห้าดาวแต้มหมื่นประมาณหมื่นไม่ถึงหมื่นสองนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับทำเต็มที่แล้วได้แค่ไหนคือได้แค่นั้นนะครับ อี พี นี้ก็ลุยกันใหม่ครับ อาจจะเปลี่ยน step การเล่นใหม่นะครับ อาจเป็นลง rank สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง rank นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอกำลังใจให้ลุงหนวดเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ ของรางวัลน่าเอาอยู่นะครับอันนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้สวีดัสสวัสดีครับ
Get too close, and you might get burned. Get too close, and you might get